สวัสดีครับวันนี้ขอนำเสนอที่ดินติดลำน้ำลำตะคองนะครับตั้งอยู่ที่ตำบลหมูสีอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินเอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดงนะครับเนื้อที่4ไร่นะครับเป็นที่ดินแบ่งออกมาจากที่ดินทั้งหมด10ไร่นะครับเราแบ่งที่ดินแปลงนี้ที่ติดน้ำนะครับสำหรับ ที่ดินที่ต้องการไซส์เล็กๆ4ไร่ นะครับที่ดินแปลงนี้นะครับซื้อได้ทั้ง10ไร่แล้วก็4ไร่เลยนะครับเรามีการทำถนนแบ่งเข้าไปในแปลง4ไร่นี้นะครับเป็นที่ดินเอกสาร แยกออกมาอีก1ใบนะครับหน้ากว้าง10เมตรในแปลงนะครับเป็นต้นทุเรียนนะครับบางส่วนเราปลูกไว้นะครับเป็นต้นทุเรียนที่ให้ผลผลิตแล้วด้วยนะครับข้อดีของเขาคือติดน้ำลำตะคองหน้ากว้างแล้วก็เป็นไซส์ไม่ใหญ่ แล้วก็ที่ดินแปลงนี้มีรัศมีคลองน้ำค่อนข้าง เยอะด้วยนะครับแล้วก็เราได้พัฒนา ที่ดินแปลงนี้ไปบางส่วนเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคนที่ต้องการไซส์เล็กๆนะครับ4ไร่นะครับถ้าเกิดต้องการทั้งหมดก็10ไร่เลยก็ได้นะครับถ้าจะซื้อ4ไร่นะครับขายในราคาไร่ละ6 ล้าน 5นะครับเป็นที่ดินแบ่งออกมาแต่ถ้าซื้อทั้งหมดนะครับ10ไร่ก็ไร่ที่6ล้าน นะครับ เราสามารถที่มาชมที่ดินจริงได้นะครับณปัจจุบันก็สามารถที่จะชมได้เลย แปลงนี้เป็นแปลงที่ดินแปลงหนึ่งที่จุดเด่นของเขาคือ1ไม่ไกลถนนธนรัตน์นะครับแค่3กิโลเมตรนะครับจากธนรัตน์เข้ามา3กิโลเมตรเข้ามาทางบ้านน้ำผุดนะครับเข้ามาน้ำผุดนะครับแล้วก็วิ่งทะลุมานะครับเป็นผ่านวัดท่าช้างผ่านโรงเรียนนะครับแล้วก็ วิ่งตรงมาอีกนิดหน่อยนะครับก็จะถึงที่ดินแปลงนี้อยู่ขวามือนะครับมาไม่ยากนะครับแล้วก็ทางสะดวกนะครับเป็นทางผ่านเชื่อมต่อไปยูเขาใหญ่ไปทอสกานาได้ ที่ดินแปลงนี้ ถ่ายไว้เมื่อตอนที่ช่วง ก่อนที่จะมีพายุเข้าครับน้ำก็จะใสแบบนี้เลยนะครับณตอนนี้ก็น้ำจะขุ่นนิดนึงนะครับพอฝนหยุดน้ำก็จะใสเราก็มีการพัฒนาแล้วก็ถากถางเตรียมที่ดินเอาไว้นะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจ ที่ดินแปลงนี้นะครับ เราสามารถที่จะซื้อและก็เก็งกำไรระยะสั้นได้นะครับ เนื่องจากว่าราคาณปัจจุบันนี้ถือว่าเป็นราคาที่ไม่สูงนะครับ แล้วอยู่ใน location ที่ดีนะครับ เรียกว่าแปลงนี้หายากอีกหนึ่งแปลงนะครับสำหรับ location กับราคานะครับ ขอนำเสนอที่ดินแปลงนี้นะครับ ให้กับลูกค้าที่ต้องการที่ดินติดน้ำนะครับ แล้วก็มีองค์ประกอบที่สวย แบบนี้นะครับ มองเห็นเขาใหญ่ด้วยนะครับ อยากให้ผู้ชมที่ดินจริงนะครับผม ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 0870503777 นะครับ